ตังโลกัสส ติ อิติปิโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสโต สาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโยอัญชลีกรณิโย
บรรยากาศแห่งความสุข บรรยากาศแห่งความอบอุ่น บรรยากาศแห่งชัยชนะ วันนี้ต้องกล่าวคำว่าชิตังเม เพราะว่า ธรรมญาติแต่ละคน ได้ผ่านการอบรมมา กว่าจะถึงวันนี้ก็ ต้องฝึกตนคนเดียวบำเพ็ญตบะ ก็เป็นที่อนาอนุโมทนาบุญ ก็ วันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก มีความสุขมากเลย
กราบ Stand up. อุกาสะ
ยิ้มหน่อย อ่ะยิ้มยิ้มยิ้ม โอเค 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 สวยงาม โอ้ น่ารัก น่ารัก โอเค สาธุ วางเรียงตามหน้าต่างเลยนะ วางไว้นะ โมทนาทุกท่านนะ โมทนาด้วย โอเค สาธุ โมทนาทุกท่าน เออ ดอกไม้วางหน้าต่างเลย ประดับ เออ เออ สาธุ เออ สาธุ เยี่ยม
Parents and guardians. When they come out,
ชื่ออะไรครับ
we would like to ask everyone to join your
ชื่อ แมรี่ค่ะ
แมรี่เข้าวัดกี่ปี
palms together
แล้ว
and show that we all rejoice in the merit of them getting ordained
ปี ยี่สิบปี ค่ะ
ยี่สิบปี
today.
โอ้โห
After the Dhamma has finished asking for forgiveness,
แล้วชอบไหมเข้า วัดมีความสุขไหม
ชอบ
the parents and guardians please give them the ordination robes together.
อ๋อ ชอบเนาะ ก็ เคยมาที่นี่ กี่ครั้งเบเนลักซ์เบเนเยี่ยม
เบลเยียมเอ่อ
ครั้งแรก
ครั้งแรกค่ะ
โอ้ เยี่ยม ครั้งต่อไปมา
ชอบมาก
สำหรับในพิธีขอขมาและมอบ
อีกเนาะเออชอบมาก
สวยมาก
ผ้าไตรนั้น
สวยมากโอ้อนุโมทนาบุญด้วยนะ
จะมีสัญญาณฆ้องดังขึ้นทั้งหมดสี่ครั้งนะครับ
สุดสวยนะสาธุ ตามสบายจ้ะ
สัญญาณฆ้องครั้งที่หนึ่ง
ชื่ออะไรคะ
ชื่อวาเนสซ่าค่ะ
มาที่นี่กี่ครั้งละ
เอ่อ สามครั้ง
สามครั้ง มาออกร้านนี้ประจำ ร้าน ร้านน้ำอ่ะ กาแฟ ชากาแฟ มาประจำเนาะ
ปีทุกปี
ทุกปีเลยอ๋อ
ทุกปีค่ะทุกปีค่ะ
เออ เออ
เยดเยดยา
เออ
เหรอ
เออ ดีนะที่มาได้สุดยอดเลย
ถามสิ
เออ
ถามว่า พี่รับน้ำปะไหมคะ
อ๋อยังยังมา มาดูคนก็อิ่มแล้วนะ
อ๋อ มาอันนี้มาสัมภาษณ์
มาถ่ายเด็กเออ มาสัมภาษณ์เด็ก อันนี้ชื่ออะไรครับ
พลอยค่ะ
น้องพลอยเนาะ เออเออ
น้องพลอยน้องวาเนสซ่าน้องครีม
อ่า เออ ดีนะที่เป็นเด็กๆ แต่ว่ามาเลี้ยงอาหารพระมาทำโรงทานอ่ะ สุดยอดเลย
สุดยอด
อืมอืมเดี๋ยวต้องไปเยือนนอตไลน์ซะละ
โอ้
<laughs> น่าไป โอเค
ไปต้องให้ตรงวันหยุดเขานะคะ
นี่ทำงานแล้วเหรอทำงานยัง
อะไร ทำงาน
อ๋อทำงานแล้ว
สองคนเลยค่ะ
เออ สุดยอดเลย
ทำงานกับหมออะไรหมอฟันหมอฟันแล้วก็หมอคอค่ะ
อ๋อ อ๋อ นี่หมอคอ นี่หมอฟัน เฮ้ย อายุ อายุถึงทำงานแล้วเหรอ
กำลังเรียนอยู่ค่ะทั้งคู่เลยค่ะ
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าทำงานด้วย
Ausbildung
อ๋อ
ฝึกงานค่ะฝึกงาน
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเขาม่วนกันเนอะ เดี๋ยวเราค่อยเข้านะคนเยอะๆ
เดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเขาก็หนีเองละเด็กอ่ะ
โอ้ทีมนี้ไม่ไม่
Aber ich mag nicht so große. คือใหญ่ กาแฟดำไหมคะ
กาแฟดำไหมคะ
Guten Morgen.
Guten Morgen.
Guten Morgen, guten Morgen. For Sven.
โอเคกาแฟเย็นหนึ่งถ้วย จ่าจ่าท่านหยิบเอง
ไม่ลูกลูกศิษย์ครูหนูเสียชื่อ
อ่าขอบคุณมากโอ้เยี่ยมเลย
กาแฟเย็นหนึ่งถ้วยค่ะ
มี
กาแฟเย็นอันไหนคะลูกอันไหน
น้ำอ่าน้ำกระต่ายไหม
น้ำกระต่ายอ่าไม่รู้จักไม่รู้จัก
แน่แน่งองงอง น้ำกระต่ายตื่นตูมไง
มุกมีเจ้าค่ะนักเรียนยังเรียน
เอาเบนเยียมปีนี้มาแรง
อะไรหมวกมันเกี่ยวกันเหรอ
ปีนี้มาแรงครับเบนเยียม <laughs> แล้วก็มาเลี้ยงขนมจีนน้ำยาด้วย
เรื่องมากเจ้าภาพนะฮัลโหล
Hij staat aan de verkeerde kant, joh.
เจ้าภาพเจ้าภาพไม่มาตำ ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวมือนี่นะสิโซ่ฝีมือ ไปเดี๋ยวจะตำให้ได้จะโคกก็ยังดี โยมไปตำก่อน
อืม
ดูให้เลยนะ
ครับ ยำหมูยอทะเลแล้วงบย่าง โดยพี่เพนพี่อุ้มแล้วก็ร้านไทยแลนด์เฮาส์ นี่ เจ้าของออกร้าน ยกมาเพียบ <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายเอาหมู โอ้มาปิ้งข้างหลังนี่บรรยากาศดีเนาะ
ปิดเทอมค่ะ
บรรยากาศดีปิ้งข้างหลังนี่
สั่นห่อหมกครับพี่หลวงพี่
อันนี้ห่อหมกใช่ไหม
งบปิ้งค่ะห่อหมกนั่นแหละค่ะแต่เราเรียก
ย่างค่ะ
มันมันคือภาษาอะไรงบย่าง
ห่อห่อ
คนทะเล
ฮะ
คนทะเล
คนทะเลเรียกงบย่าง
ค่ะ
อ๋อ
ปราณบุรีอ่ะ
เออเพิ่งเคยเออเพิ่งได้ยินงบย่าง
ประจวบอะค่ะ มันก็คือห่อหมกนั่นแหละแต่ว่าเพียงแต่ว่าเราเอามาย่างแล้วมันหอม
เออ
ก็เลย
ขึ้นนะคะ
อ๋
กลายเป็นงบ
ค่ะมันก็เลยเขาก็เลยตั้งชื่อว่างบมันเป็นมันเป็นอ่า
อ มันเป็นสูตรเฉพาะหรือว่าทั่วไป
อาหารของ อาหารของ
อาหารใต้ของที่บ้านค่ะ
ชื่อของ
อ๋อของที่บ้านโอเค
ของใหญ่ๆค่ะต้นตำรับ
เออเออ โอเคข้างหลังนี่บรรยากาศดีแล้วนี่
ขายดีค่ะไม่ใช่ขายดีแจกดี
เออขายดีนะ
แจกดีค่ะแจก
แจกดีทำบุญดี
ค่ะ
ลูกชิ้นปิ้งอะไรอะภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไร
ภาษาอังกฤษ
<laughs> อ๋อ
ลูกชิ้นปิ้ง
เออเออ
เยอรมัน ไว้เออ ฟิช เออฟิชบันเอ้ยไฟบันเชน
ไลฟ์เปเชียน
ไฟบันเชน
ไลฟ์เปเชียน
อืม
บันบอลนะคะ
อ๋อเออเออเออโอเค สาธุว่าออกร้านเลี้ยงพระงานบวช
ค่ะ
เจ้าภาพออกร้านก๋วยเตี๋ยวพันล้านบัวแก้วจะสุแก้วละคณะ <laughs>
เดี๋ยวนะเออนิดเอานี่แกะใส่ใส่นี่ใส่
ไปสูดอากาศมาเป็นไงบ้าง
อากาศสดชื่นมากเลยค่ะหลวงพี่ในป่า
อ่าชีวิตดีขึ้นยังอ่ะ
ชีวิตดี
นะ <laughs> สูดอากาศแล้วก็ต้องดีนะ
ๆไปพักผ่อนพัก
โอเค
พักผ่อนเต็มที่แล้วดีแล้วค่ะ
เออเออ สาธุ งานบวชนานาชาติรุ่นหกปีนี้ก็มีชาวท้องถิ่นมาร่วม กันเยอะพอสมควร อ่า อ๋อ ออกร้านซาลาเปาอืม โดยเกมิสายลุงป้องปัด นี่ลูกสาวทำช่วยใช่ไหม ทำขนมช่วยนี่ สุดยอดเอามาเลี้ยงทำบุญเนาะ <laughs> สุดยอดเลย ชื่ออะไร
สัญญา
สัญญาอายุเท่าไหร่
สิบห้า
อ๋อสิบห้าโอ้โห ตัวตัวโตเหมือนพ่อใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> สุดยอดเลย โอ้โหน่าอร่อย เป็นฝีมือของสัญญานะนี่ <laughs> สาธุสาธุบรรยากาศ อ่าโรงทาน กินฟรีตลอดงาน คึกคักมาก ร้านสเต็กของ เอ่อเนเธอร์แลนด์ของพี่พาราดีของพี่ตะ แล้วก็ร้านส้มตำของกลุ่มของพี่สุวรรณ แล้วก็ ร้าน ลูกชิ้น มาจาก ชาวชวาน โอ้ตอนนี้ฝรั่งก็ชอบกันมากเลยนะ กินกันอร่อยอร่อย ติดอกติดใจรสชาติอาหารไทย บรรยากาศ
ครับในช่วงนี้นะครับเรียนเชิญนะครับ ท่านสาธุชนทุกท่านนะครับได้ถวายเครื่องไทยธรรม
บรรยากาศการถวายปัจจัยไทยธรรมแด่สามเณร
เอาหลวงพี่ช่วยกันพยุงนั่นแหละ
อืม
ครับเรียนเชิญนะครับคณะท่านเจ้าภาพนะครับที่เป็นเจ้าภาพไทยธรรมนะครับก็เรียนเชิญได้ถวายแด่คณะสามเณรธรรมทายาทของเราในโอกาสนี้ได้เลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับได้นั่งประจำพื้นที่นะครับเพื่อที่จะได้เตรียมรับพรจากคณะสามเณรธรรมทายาทของเราในลำดับต่อไปนะครับ
มามากับใครอ่ะ กินข้าว เออมาไปกินข้าวไหม <laughs> สาธุพี่โมทนาโมทนาโอ้ยสาธุสาธุ พี่ มีมีมีองค์พระให้เห็นแล้ว อ่าให้องค์พระ มามามา อันนี้เขาทุ่มเทอันนี้เขาทุ่มเท
ครับเรียนเชิญสาธุชนท่านใดนะครับ ที่ พอมีเวลานะครับ ขอเรียนเชิญช่วยกันรับบุญนะครับ เก็บพานแล้วก็พระไตรนะครับ ที่ตั้งอยู่นะครับ จะมีเจ้าหน้าที่กับน้องๆนะครับคอยช่วย
ไม่เอาเดี๋ยวองค์ผิดองค์ผิดผิดผิดองค์ผิดองค์
นะครับขอเรียนเชิญช่วยกันรับบุญนะครับ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาใหม่
ไตร
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหามาเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค
นะครับจะได้ไปมา
เดี๋ยวไปหามาเพิ่ม <laughs> โอเค
ร้านอาหาร ของเรานะครับที่ได้ออกร้านกันมาเยอะเลยนะครับ ในวันนี้มาจากหลายประเทศเลยนะครับ ไปเตรียมเมนูเด็ดๆมานะครับ เพื่อที่จะมาต้อนรับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับ ในวันนี้ ครับเรียนเชิญนะครับนำผ้าไตรกับบาตรนะครับ ไปไว้ที่เต็นท์สีขาวตรงจุดลงทะเบียนได้เลยนะครับ สาธุนะครับกับทุกท่านนะครับ สาธุ ครับแล้วก็หลังจากที่เราได้อิ่มอร่อยอาหารกลางวันกันแล้วนะครับ ในเวลาประมาณเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ ก็เรียนเชิญสาธุชนนะครับ มารวมกันบริเวณ พระอุโบสถนี้นะครับ เพื่อเตรียมเข้าพิธีอุปสมบทในภาคบ่ายนะครับ ในเวลาประมาณเที่ยง สี่สิบห้า นาทีนะครับ
In the afternoon, we would like to invite all the guests to participate in the monk's ordination. It's around twelve, twelve forty-five. twelve forty-five in the afternoon.
ถ่ายรูปร้อนเลย
ใส่รถ พี่สันหรือยังเจ้าคะ
เอาละสละ
ซื้อเสร็จโยนใส่รถเลย
บรรยากาศการ ทานข้าว หลังเพล บรรยากาศโรงทาน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีก่อนเลยเหรอ
เป็นพระหลายรูป
<laughs>
ปลื้มมากๆที่ไปเจออะไรแบบ
ยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยปลื้มแล้ว <laughs> เออ
สัมภาษณ์ไม่ รู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่านานๆทีจะเกิดขึ้นได้ยากมากที่จะแบบมีพระ ยี่สิบแปด รูป
เออ
จากยุโรปมาบวชที่นี่นะคะแล้วก็รู้สึกปลื้มที่หลวงปู่
โอเค
นำวิชาธรรมกายมาให้พวกเราได้ศึกษากัน
โอ้โห อะไรอะไร อืม เออ อะไรถ่ายภาพถ่ายภาพ
เจอหลวงพี่ทีไรโยมทานทุกทีเลย
เออเออมาถ่ายภาพตอนทานข้าวนี่แหละ <laughs> ตามสบายตามสบาย <laughs> มาถ่ายภาพฮะ
ไม่เห็นโยมเลยอ่ะ
เอาเห็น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  <laughs> โอเคสาธุเยี่ยมเยี่ยม บรรยากาศโรงทาน ที่อร่อย อเด็ดอร่อยใครๆก็มาทานกัน บรรยากาศรวมๆของวันนี้ ถ่ายได้หลายรอบเลย บรรยากาศแห่งความอิ่มอร่อยแห่งความสุข
ผ้ากันเปื้อนด้วยนะจ๊ะกันเลอะ
อ่าตามสบายตามสบาย
อ้าวเข้าถึงทำนะลูกชิ้น
<laughs>
ไม่ถ่ายไม่มีแล้วอ่ะ เอาพี่คือภาพถ่ายนี่
ชื่ออะไรครับ
จาก
น้องแนทมาจากไหนครับ อ๋อมาวันนี้มาทำอะไร มาทำอะไรมา
เอาอะไรมา
มาเลี้ยง <laughs> มาเลี้ยง
มาเลี้ยงลูกชิ้น
<laughs> เลี้ยงลูกชิ้นอ่า
ขอน้ำสไปเนี่ยค่ะ
โอเคสาธุน้องแนท อ่า
อร่อยไหมคะพระอาจารย์
อร่อยอร่อยโอ้โหสุดยอด ดูไปเรื่อยๆ
พี่มีแก๊สเหลือไหมฮะ
แก๊สอยู่ดูดูตรงข้างหน้านั้นน่ะถ้าหน้ากาลาดน่ะมีไหม อ่า
รอแป๊บนึงได้ไหมคะ
รอแป๊บนึงค่ะเดี๋ยว
ร้านส้มตำ
วันนี้วันนี้อร่อย
ฉันแล้วฉันแล้ว
พี่ฉันไป
ฉันแล้ว อ่า ร้านส้มตำ สเต๊ะ <laughs> สอรี่ อ้าวตามสบาย อะไร ฉันเรียบร้อยเรียบร้อยละครับถ่ายรูปไป <laughs> อ่าครับ <laughs>
เจอกันบ่อยนะคะเนี่ย
อ้าว อ่าอ่าอ่า บรรยากาศแห่งความอิ่มอร่อย ผลไม้สวรรค์โดยอัศจรรย์ลักเซมเบิร์ก <laughs> เออโดยนิกกี้และคณะฉันแล้ว
ไม่รู้ว่าพระอาจารย์ฉันภัตตาหารตอนไหนเนี่ย
ฉันแล้วเรียบร้อยแล้วฉันง่าย
เห็นเดินตลอดเวลาเลย
อ่า <laughs>
เยอะมากเลยป้า เปลี่ยนแล้วเนี่ย
ของหวานปาท่องโก๋ที่จันจิรานะ
ใส่แก้ว
ไทยแลนด์
อย่าเพิ่งหยุดก่อนแป๊บนึง มันไม่จับไว้ได้ไหม
พี่เปี้ยวขายดีไหมพี่เปี้ยว ดีไหม หมดเลย ทำไม่ทันเลย
ของป้าเพิ่งเสร็จได้ดวงมึงจะจะเริ่ม
อ๋อเพิ่งเริ่มอ๋อโอเค
ก็จะหมดแล้วหลวงพี่
เออ อ๋อเคยอยู่เคยอยู่ บรรยากาศโดยรวมของ การทำอาหารวันนี้ บรรยากาศสนุกสนาน บรรยากาศการรอใส่บาตรธรรมทายาทนานาชาติ ซึ่งบวชออกมาแล้วก็จะมีการใส่บาตรกัน นี่ก็นั่งรอใส่บาตร จะใส่เป็นธูปเทียนหรือว่าเป็นปัจจัยในธรรมเป็นอะไรก็ได้ก็นั่งรอกัน ตอนนี้ก็บวชเป็นชุดที่ ชุดที่สี่ละ ต่อไปก็ชุดที่ห้าชุดละสามรูป นิกกี้ หันมาหน่อยดิ
พี่
<laughs>
หน้าโยมมันเหนื่อยๆเจ้าค่ะหลวง
เออไม่เป็นไรเออ
นมัสการเจ้าค่ะ
เออวันนี้มาบวชใคร
บวชคุณเดวิดเจ้าค่ะ
อ่าแล้วดีใจไหม
ดีใจปลื้มเจ้าค่ะหลวงพี่บวชครั้งที่สองแล้วเจ้าค่ะ
อ๋อเดวิดทั้งสองแล้วเขามีความสุขไหมคุณเดวิด
เจ้าค่ะ ดูมีความสุขมากเจ้าค่ะ ดูนิ่งๆสบายๆเจ้าค่ะ
อ๋อได้สงบจิตสงบใจเนาะ
เจ้าค่ะ
งานงานนี้ทุ่มเทเต็มที่ได้บุญเยอะ
เจ้าค่ะ
<laughs> เออ
ปีนี้ก็ทีมลักเซมเบิร์กมาประมาณสามสี่คนเจ้าค่ะหลวงพี่มาเปิดโรงทานด้วย
บรรยากาศเนาะ
เจ้าค่ะ
เลิศล้ำประเสริฐกุลจากประเทศอังกฤษนะคะ นาคธรรมทายาทเอริก มนแสงจากประเทศฝรั่งเศส นาคธรรมทายาทรัชตะ นารารักษ์จากประเทศเยอรมนี นาคธรรมทายาทพีท จิตวิเชียรกุลนะคะจากประเทศอังกฤษ นาคธรรมทายาทณัฐวุฒิถาวรสลี จากประเทศสวีเดน นาคธรรมทายาทภาวร แสนหลวงจากประเทศเยอรมนี นาคธรรมทายาท ทันเซาหลินจาก ฮัน ฮันไทน์จากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นาคธรรมทายาท ธนกร ออลันดินจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์และนาคธรรมทายาทสุภาวิน
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
สัตจีนะคะจากประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ปกครองนะคะได้ เตรียมเข้าไปในอุโบสถนะคะอีกสักครู่ค่ะจะได้ประกอบพิธี อุปสมบทนะคะ
อนุโมทนาบุญโอ้โหบุญใหญ่วันนี้ มีอากาศมีลมเย็นๆพัดโชยมา ยิ้มใสๆนะยิ้มสวยๆนะ
กราบ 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 สาธุครับ